ลุง Call of Duty กับเกมนี้ตัวไหนแพงกว่ากันอะเติมอะ
Call of Duty แพงกว่าเยอะครับ ทุกศุกร์ศุกร์ละ3,800
โอ้
ใหม่มาเหรออุ้ยใกล้อยู่ใกล้อยู่สิบฉีดยาแดงฉีดยาแดง แดง ไปฉีดเลย
เชื่อป่ะว่าพวกเราก็ไม่ได้ ด้นกันขนาดเนี้ยตี้อื่นมันก็ดันด้นกันอย่างนี้ด้วยมันก็ไม่จะถึงก่อนเราได้ไงอะ ก็อยู่ใกล้ไม่แพ้มันนะ แล้วเราก็ไม่ใช่แบบคนเล่นไม่เป็น
มันอยู่ใกล้กว่าแน่นอนดูตรงเนี้ย
ใช่ใกล้สุด
มีบอท
อยู่ใกล้กว่า
ใครมีเก็บเสียงอะ ผมไม่ได้
ตังหินอีก
เสียง
สองตัววิ่งผ่านไปเลย ไม่ทันหรอก
เดี๋ยวมันเปิดจุดเดี๋ยวมันเปิดจุด เอาเดี๋ยวเรา
โหเมื่อกี้ลืมเอาติดกระเป๋ามาด้วยพี่เอ แล้วผมดื่มแล้วไง มันงั้นอีกสองแม็ก
ลุงลืมอะไร
35ยิงนะ จะเอาแม็กอีกสองแม็กให้พี่เอไง เอขอสี่ผมให้ไป
อืม
ได้แล้วได้แล้ว
สอง พี่ให้ไปสอง
ซื้อมาแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยเหมือนมีคนเข้าแล้วนะ
ช่างมัน ไปฆ่ามันคราวเนี้ย มันเข้าด้านหน้าอยู่ ประตูด้านหน้า
ขุนเข้าอีกที่ไหม พี่เอเข้าตรงไหน
เนี่ย
นี่เลยลุง
เข้านี่เลยเข้านี่เลยเข้านี่เลย
เข้าทับไลน์เลยไหม
ปะทะเลย
มันเข้าด้านหน้า
เข้าตรงไอ้เคาน์เตอร์ เราวิ่งขวา
พี่เอขวา
เจอเจอเจอ หนึ่งตาหนึ่งตาหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งตาหนึ่ง
สวย อยู่ที่โล่งดิจะเข้าตึกก็เข้าเลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไป เดี๋ยวนะระวัง
ระเบิดมาแล้วพี่เอเข้าตึก
ระเบิดนะ
เข้าที่สี่ที่เดิมนะ
มาเข้ามาเข้ามา ไปก่อน
ขุนนำ เออยู่ไหนวะเนี่ย
วิ่งไถกันเดี๋ยววิ่งไถ
พี่เอ มาตามมาพี่เอ พี่ออกจากรถมาผมโค้งให้อยู่ มาออกมา
ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน เพื่อนก่อน
ผมยิงมันเจ็บหนักอยู่อะ ตรงข้างนอกที่ปาระเบิดอะ
โอ้ยเฮีย5
เอาก็เอาเลย
จอก 6ยิงบอด5นัด ขึ้นตึกไปเลย
ยิง เจาะสี่ก็พอแล้วลุง
แกไม่ต้องแก
ข้างบน
กระสุนดีเกิน
เราไม่ต้องเคลียร์บอทดิเราขึ้นชั้น3ก่อนเราขึ้นชั้น3ก่อนให้มันขึ้นมาเคลียร์
เลยขึ้นเลย ขึ้นเลย
ถ้าเราเคลียร์ให้มันแล้วมันก็ขึ้นง่าย
โอเค ครับ
ครับเซฟ
ประตูเปิดประตูทุกประตู
ดูด้วยครับเผื่อไว้หลบกันเอง หมดเลย
เอาเซฟเอาเซฟเอาอะไรเอาเลยนะ
มาเดี๋ยวตอนนี้พี่ฉายเอง
คนแน่ๆอยู่ห้องไอ้เนี่ยไอ้1115
ไปไปไป
ลงบันไดไปแล้วซ้ายอ่ะ
นี้พี่ต้องไปด้วยป่ะ นี่ก็เงียบแล้ว
ไม่เป็นไรไปก็ได้
นี้หมด
ตีน
ใต้ตีนอยู่ซ้ายเนี่ยลงบันไดไปแล้วก็ซ้าย
เจอ พี่เอ
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้ไอ้เหี้ยตาย
เลยเหรอโอ้โหไม่ได้ชุบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันยิงมันเข้าหน้าไปแล้วอ่ะ
มันมีเพื่อนนะมันมีเพื่อนนะ
ตายยังมันตายยัง
ตัว
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
เดียวมันมีตัวเดียวไอ้ตัวเนี้ย
แต่มันมีเพื่อนนะ
เดี๋ยวพี่เก็บปืนไว้ให้
ไม่เป็นไร
ไม่มันไม่ล้มเลยอ่ะมันมีเพื่อนนะเนี่ย
มันใช้ปืนอะไรพี่
เอ้คุณ
ดูหน่อย
ใช้ฟอ
อะไร ทำไมมันยิงผมตายวะ
ฟอกับ MP5
เอาเลยทุกคนเก็บ
น่าจะเก็บ
ผมดูให้
ไม่ได้ค่าเกาะเลย
ทำไม แม่งเอ้ยทำไมผมวิ่งมาไม่ทันวะ
พวกวิ่งชาร์จเลยอ่ะ
เอ้ ยเอกูเนี่ย
ค่าเกาะก็ไม่ได้ซ่อมเกาะก็30,000
ของไม่ได้เลย
อย่างมันอย่าไปเสียใจ เราเดี๋ยวมันนี่ทีม ดูชื่อด้วย
ขายอะไรไม่ออก แต่ของ 400,000 นะขาย
ฝั่งหนึ่งผมเล็งอยู่นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันเข้ามาเถอะให้มันเข้ามาเถอะพี่เอ ติดนิ้วสองทีแล้ว
เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยตอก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 เต็กเต็ก
ข้างนอกข้างนอกครับ เล็งอยู่เลย
โอ้โหหมุนนานเท่าล่ะอะไรวะเนี่ย ปีดี
โห เฮ้ยมีใครเอาระเบิดบ้างเนี่ยแม่งเอาระเบิดมาเต็มเลย
เอาเลยเลยเดี๋ยวผมเฝ้าอยู่ผมครบอยู่เก็บเสร็จแล้วบอกผมแค่นั้นแหละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็เก๊กก็เก๊กมาแล้ว
เก็บเท้าเลยผมอะเก็บเท้าเลยตอนนี้ เฮ้ยเปิดประตูแล้วด้วย
พี่เอขอปิด ตัวกว้างแล้วก็หันดูข้างๆด้วยพี่เอ
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ผมเก็บของเพื่อนทั้งตัวไง
คุณเหลืออะไรบ้างครับคุณ
ไม่เหลือเลย มูฟได้นะ
คุณครบแทนผมหน่อย ผมดูตัวนี้แป๊บนึง
เบานะเดี๋ยวผมดูให้
เดินมาเลยลุงเดินมาเลยลุงย่องงั้นเดี๋ยวผ่านประตูมันเล็งขึ้นมาตายเลยเนี่ย
ไม่เห็นว่าพี่เอ
โน่นโน่นอยู่ตรงโน้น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 
เจเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นน่ะเนี่ย
เห็นได้แล้วโอ้ย
เห็นแล้ว
เหมือนมันจะส่อง
เครื่องระเบิดใส่ผม
ลุง
ลบลบ
โอ้ยโอ้โหโดนผม
ขึ้นไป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 
พัดมันก่อนแต่ไม่โดน แต่รู้เรื่องแล้วแหละ
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ผมใช้มันขึ้นไม่ได้
ปัญหาคือปาไฟใส่ผมเมื่อกี้
ขึ้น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 
<laughs> เกือบตาย
ปาลงไปข้างล่างแล้วมันไม่พ้น
เอขึ้นพี่เอขึ้น ขึ้นพี่เอขึ้น ขึ้นไปแล้วไปตั้งหลักใหม่ ลงอีกฝั่งหนึ่ง
ลงมาลงมา ลงมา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 เลย
ชั้นไหน
เลยครับ
ไปชั้นไหน
ผมเนี่ยลงมาเลย
โอเค
มาเข้ามาไปเลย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  ข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า
พี่เอนำ
ไป
นำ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 พี่เอนำ
วิ่งไม่ได้อะ
อะไรไม่เป็นไรพี่เอหนัก ที่เราออกกันบ่อยๆเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ รู้ไหม
ประมาณ2 นาที
2 นาที 6 38พี่เอ
170วิอ่ะ100
จากตรงนี้ไปตรงนั้นน่ะ
ลงมาลงมา
นาทีอ่ะ
ลงมาตามผมมาตาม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 
แค่ถึง ออกทางนั้น safe เหรอ
ตาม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 
คุณเร่งหลังคุณเร่งหลังคุณระวังหลัง
โอเค
เอเล็งซ้ายไปผมดูขวาเองคุณระวังหลัง ดูซ้ายผมดูขวา หลัง
มึงจะหนีทำไมวะบอท
ไหนพี่เอ
ออกหลังนั่นแหละครับแต่ว่าเราอ้อม
คุณดูหลังนะพี่เอซ้ายผมขวานะ confirm นะ 6 5 0มา
โอเค อย่ายิงกูนะ
เอ้า ทันเลยไม่ทัน
เอา ไปเหอะเราไปเหอะถอยถอยถอย
เว
ทันเหรอ
ลาเร็วเกิน
วิ่งกำแพงวิ่งกำแพง
ตายแล้ว
ตายแล้ว
สาเผื่อไว้แล้วนะเนี่ย
เดินออก
ชิบหาย
โอ้โห อะไรวะ
ไปแล้ว
ลุงมันต้องนานกว่านั้น
ติดกำแพงนะครับติดกำแพงเลย
โอ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย
ออกกันยังไงเนี่ย dog tag ก็อยู่กับผมเนี่ย
ตาย 11 นาที เหี้ยแล้ว
ถอยมาถอยมาผมคุมอยู่
ผมได้มา20,000โอ้โห sorry เลย
แน่เลย
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งม
ไม่
ลุงลุงต้องดูนานกว่านี้ลุงดูเป็นวิเหรอผมนึกว่าลุงดูเป็นแบบว่า
เมื่อกี้ผมคำนวณแล้ว
กว่านั้น
วิดี พี่เอ
ขึ้นมาครับขึ้นมา
โอ้มันต้องมี30 วิ
ไม่เป็น
ตกรถแล้วเนี่ย
ตายแล้วตายหมดสองคนนี้ไม่น่ารอด
เมื่อกี้ 12ผมก็อุตส่าห์คำนวณอุตส่าห์พูดแต่แรกพี่เอ12ไหวไหม
ตัวหนักด้วยเนี่ย
ผมไม่นึกว่าเป็น12 วิ12 วิมันไม่ได้มันไม่ทัน
เฮ้ยต้องวิ่งติดกำแพงอ่ะผมว่าไม่ไหวอะตัวหนักสู้ไม่ไหว
เราต้องไปทางไหนทางออกอยู่ไหนครับ
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ตามผมมา
คุณโอเคอยู่พี่เอคุณโอเค
ถ้าไกลขนาดนั้นรุดออกเขื่อนเลย
ออกออกเขื่อนไม่น่าไหวถ้าออก
ไม่น่ามีคนแล้วครับเหลือไอ้ตัวนี้ตัวเดียว
โอเค
ใช่ใช่เวลานี้ไม่มีใครแล้ว
ไปไป
ไปเลยไปเลยไป
โหแผนที่ผมไปทับแต่ไอ้นี่อีกเหิวทั้งน้ำทั้งอาหาร
ผมบัดซบเลยผมอะ
เดี๋ยวนะ
9 นาที
อ่า พี่เอน้ำหนักเท่าไหร่เมื่อกี้พี่เอน้ำหนักเท่าไหร่
70ครับ
70จากจุดตอนนั้นมา22วิไม่พอว่ะ แป๊บนึงนะ ผมก็เดินมา69โล
ทิ้งของไม่สำคัญนะ ทิ้งเลยแหละ
ยาเยอะอะไรทิ้งเลยพี่เอ โอ้โห รู้สึกแย่เลย อืม
วิ่งได้ละพอวิ่งได้นิดนึง
ผมปลดกระสุนก่อน
ทิ้งของไว้บ้าง
ยังไงก็ทันถ้าไม่ตายพี่เอกับคุณยังไงก็ทันถ้าไม่ตาย แค่นั้นแหละ
คุณ
กำลังหลับตาดูแมปอยู่
ยาส่งเลยครับผล
โอเคไป เป็นไปได้นะเราตกรถนะ
ใช่เมื่อกี้ผมเข้าไปแตะแล้วนะแต่มันแตะช้าไปแตะช้ากว่าต่ำกว่า10 วิอ่ะมันไม่ได้
ไม่ก็ผมนับอยู่43เอยอะไรเอ่ย ผมก็คำนวณไม่ถูก sorry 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 sorry
มันต้อง เข้าตอน 30ลงถ้าเข้าหลังจาก10 วิมันจะหลุด รถ
ไม่รู้แหละคุณขุนอยู่แคร์เราแล้วแหละคุณขุนไม่มีแคร์ แค่นั้นแหละ ใช่ไหมคุณขุน
อือ
แน่นอนแล้ว
ไปได้ไหม
พอวิ่งได้อยู่ มันออกหมดแล้ววันเนี้ยแต่ว่าผมเวลาเราอะไปถึงเขื่อนแล้วเปิดอีกเนี่ยพอหรือเปล่ายังไม่รู้เลย มีคนแล้วตอนเนี้ย
คุณขุนกำลังวิ่งอยู่กับวิ่งรอดชีวิตอยู่กับหัวแคนเนี่ยเดี๋ยวมันนี่ทีม นั่นแหละ
เดี๋ยวไปถึงคุณลงชั้นล่างนะเดี๋ยวผมขึ้นไปเปิด เฮ้ยมีคนวิ่งด้านหน้าประตูเนี่ยทางออกอะเห็นไหม มันวิ่งออกมาแล้ว
ใจเย็นก่อนนะ ถ้าจะบวกวางปากเหงาก่อนนะ
มันก็ไม่บวกแล้วมันก็กับเราก็ไม่บวกแล้วมันก็ไม่ทันเหมือนกัน
มันวิ่งมันดักเราหรือเปล่าเนี่ย เออเอาล่วงไอ้สัตว์สมน้ำหน้า
มันโดนใครอ่ะ
ยืนยืนงงยืนงงยืนมองอยู่ยืนมองแมป
ยืนมองแบบดิมึงว่าไม่มีคนเหรอ
โดนขุนใช่ป่ะ ใครยิงใครยิงขุนยิงเหรอ
ไม่คุณอันนี้ผมแค่เป็นคนเห็น
พี่เอ
<laughs>
โอ้
ยืนมองแมปอยู่มันเปิดแมป ไม่คิดว่าไม่มีคนแล้ว
แล้วแม่ง กูก็เล็งกับมึงตั้งนานมึงก็เปิดแมปโล่งๆโง่ๆเลยเนี่ย
มันก็คิดเหมือนเราแหละ เวลาประมาณนี้แม่งไม่มีคนแน่เลยกูเปิดแมป โอ้โห
แล้วยืนเหมือนบอทเลยอะ
นำไปเปิด นำไปเปิดเขื่อนก่อนเลยนะครับเกิดเปิดก่อนเลยครับจะไม่ทันเอา
โอเค
ไปที่โล่งได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเอาฮอลงไปรับเลย
ยึดเคยังเถื่อน
ที่หายแล้วในชีวิตจริงนี่
ผมลากบัตรขาดไป แม่งเวลาแบบสุดติ่งมากอะน้ำหมดอาหารหมด เลือดสู้อะโคตรรันทดสุดๆอะตอนเนี้ย
เลือดก็ลดตอนเนี้ย
นี่แหละ นี่แหละที่เอง มันต้องพบเจอกันอย่างนี้มันถึงจะมีคุณค่า
เฮ้ยผมดูแล้วมันออกถ้าออกปกติมันออกคนละทางกับเรานั่นแหละมันถึงวิ่งออกมาฝั่งเนี้ย
ใช่ ไม่ต้องออก
โอ้โห
มึงช้ามึงจะยึกยักกับกูมึงไม่ต้องออก มันอยู่นั่น
ไม่ดูกระเป๋าดูกระเป๋ามันด้วยนะมันอาจจะมีแผ่นก็ได้พี่เอ
เออใช่
โอ้ช่างมาเถอะครับไม่เอาแล้วครับตอนนี้ ไอ้ตรงนี้ก็จะออกไม่ทันแล้วลง5 นาทีเนี่ย นาทีเปิดเขื่อนอีกประมาณนาทีกว่าหรือ2 นาทีนี่แหละ
โอ้ไม่ไหวต้องถือมีดแล้วล่ะคนก็คนเถอะตอนเนี้ย เฮ้ยมี เอามาจากไหนอะเยอะแยะ
80 วิใช่ไหม ถ้าเยอะแยะนี่นะผมว่าน่าจะบอดแล้วแหละ
บอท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 ไม่ใช่คน
เมื่อกี้ผมวิ่งมาไม่เจอ พอหรือเปล่า5 นาทีเนี่ย
พอพอครับ180 วิ
โอ้ยเฮีย อีกแล้ว ติดมาดิ กูดิ ติดมา
ให้พี่เอมบอก MPX พี่เอไม่ใช่ MP5 เพราะพี่เอเป็นคนบอกผมเองผมถามเรื่อง
มาดิ
MP5 กับพี่เอพี่เอจำได้ปะ
มา มา
พี่เอบอก MPX แม่งนิ่ง
มา
MP5 อีก
มาดิ มาดิ
ตาเมื่อกี้พี่เอเลยขอแค่ MP5 ผมเลยให้ MPX
พาแม่งให้หมด
ผมจำได้ ตอนนี้ผมยังเล่นไม่เป็นเลยที่ถามอยู่
โอ้ยปืนโคตรแพงเลย MPX อ่ะ
ใช่มันแพ้มันเป็นปืน
อืม
tier D ไง มันเป็นปืนฆ่าเขาเวลหกเออฆ่าก่อหกอ่ะ ปืนที่ฆ่าก่อหกได้อ่ะ
อ๋อ
โอ้ถ้าจะจอนะกระสุนพี่เอก่อ5ก่อ6นะ นับ1 ถึง 1รับรอง ล่าตาลั่นนี่โอ้โห
เสียดายไอ้ตัวเมื่อกี้น่าจะได้ไปดูศพนะ
มีเวลานะ ผมว่าของมันก็ใช้ได้แหละ
<laughs> เออ
ใช่เพราะมันก็ตัวสุดท้ายของอีกที่หนึ่งใช่ป่ะมันก็ไปล่ามาเหลือเป็นตัวสุดท้าย
หมดแล้วไม่มีคนแล้ว3 นาทีในแมป
สามกี่วิอ่ะมีใครเฝ้าข้างล่างใครอยู่ข้างบน แยกกันบ้างตอนนี้เหตุการณ์เป็นไงบ้าง
นี่เลยทับเลย
แม่งโคตรลุ้นเลย
ทับสองข้างเลยผมเข้ามาตรงนู้นผมเข้ามาตรงนี้
อีซี่ด้วยนะแล้วตกรถอีกนะคราวนี้ หมดเลยนะพี่เอ ไม่มีใครแล้วถ้าไม่มีใคร มีแต่มานอนแหละมนุษย์เนี่ยไม่มีแล้ว เข้าไปเลย แล้วเล็งไขว้เลยจบ
เสียดายแม็กเบิร์กผมโยนทิ้งไปสองสามแม็กอะไม่งั้นวิ่งไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่คือมีเราที่ ใจนะ
รอดเลย
โอเค
เกือบล้านอะผมอะ จะใกล้เคียง
โอเคคุณขุนนะ
เท่าไหร่เดี๋ยวขอดูก่อน ไม่ได้เก็บของเลย
ผมเมื่อกี้โยนทิ้ง ของทองผมโยนทิ้งไปสองชิ้นอะ
ยึดขี้ทำไมไม่บอกผมไม่มีของทองสักชิ้นเนี่ย ได้
ก็เมื่อกี้ที่ผมเดินด็อกด็อกด็อกผมวิ่งไม่ได้ผมเลยต้องจำเป็นต้องโยนอะแม็กมึกโยนออกหมดเลยอะ